ชัดอย่างครับผมถึงบอกว่าธุรกิจนี้คุณไม่จำเป็นต้องชวนคนไม่ต้องมาซื้อมาขายสินค้า ไม่ต้องมาทำอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องปิดยอดเลย เราไม่มีเงื่อนไขที่จะให้เงินคุณเพราะเราให้โดยเสน่หาแล้วเราอยากจะให้ เข้าใจหรือยังครับพี่ พี่เข้าใจหรือยังผมตอบคำถามพี่หมดแล้วนะ บทสรุปก็คือ
ขอบคุณข้อมูลครับผม
คนสุดท้ายก็ยังได้ครับเพราะเรายังมีกำไรในทุกๆวัน โอเคไหมพี่อาริส
ครับขอบคุณมากครับผมก็เป็นตัวแทนสำหรับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดท่านที่อยู่ในห้อง ทุกคนที่ที่เข้ามาใหม่ก็ก็ได้ฟังนะครับว่าเราไม่ได้ชวนคุณให้มา
สุดยอด
เป็นผู้ขาย เราไม่ได้ชวนคุณให้ไปเชิญใครมา
ถูก
ให้คุณมาฟังแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ท่านรองพูดวันนี้ คุณจะได้กระจ่างครับ
สุดยอดครับพี่ขอบพระคุณมากๆเลยเป็นคำถามที่มีค่ามากผมบอกแล้ววันนี้นะขอบคุณพี่อาริสนะครับสุดยอดมาก
ครับขอบคุณมาก
นี่คือผู้นำอีกหนึ่งคนนะฮะ สุดยอดจริงๆนะมีใครอยากถามอีกไหมครับแล้วก็เห็นจริงไหมกับสิ่งที่ผมพูด เห็นจริงไหม
สวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับ
พอดีผม มีเรื่องจะถามเรื่องของ หนึ่งบุคคลกับสิทธิ์ all sale ครับ
ครับถามเลย
อ่า เพราะว่าหนึ่งหนึ่งคนเนี่ยสามารถ สมัครได้กี่ร้อยกี่พันรหัสก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่จำกัดรหัสครับ
ครับแต่ว่าเรื่องสิทธิ์ all sale น่ะจำกัดได้กี่สิทธิ์ครับ
ไม่มีจำกัดเช่นกันครับ สามารถเพิ่มได้อย่างไม่มี
อ๋อถ้า
limit เลยครับ
อ๋อถ้าสมมติว่าเรามียี่สิบล้านสองร้อยล้านสิทธิ์ all sale ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตบริษัทไม่จำกัดนะครับแต่ณเวลานี้เราขอจำกัดไว้เพราะว่าสิทธิ์ที่จ่าย all sale ณเวลานี้เนี่ยมันเป็น all sale แบบตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนที่มีมากจนเกินไปจากการที่เขามีเงินแล้วเขาก็ลงทุนทุ่มทุนทุ่มทุนมาที่เขาเห็นโอกาสเนี่ยมีนะบางคนเนี่ยตั้งใจจะลงเลยเป็นหลายล้านเลย เราบอกเราไม่รับเพราะว่าเราต้องการทำให้ก้อนเค้กเนี่ยมันเสมอกันทุกคนที่อยู่นะเวลานี้ หนึ่งหมื่นสามพัน คนเนี่ยได้รับแบบเสมอเสมอกันไม่ใช่แบบเป็นก้อนใหญ่อยู่ที่แค่คนเดียวพวกคุณก็จะได้น้อยลง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับถามว่ามีข้อกำหนดไหมจริงๆแล้วในอนาคตไม่มีข้อกำหนดเลยใครจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้แต่ณเวลานี้เราขอจำกัดไว้ไม่เกินสิบล้านสิทธิ์ต่อหนึ่งคนซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลายคนแล้วในบริษัทที่ได้ไปสิบล้านสิทธิ์ไม่ต่ำกว่าสี่คนนะเท่าที่ผมรู้
อืม อ๋อครับ
นะครับนั่นหมายความว่าสิทธิ์ของคุณเนี่ยถ้าคุณมีแค่ สามพันเก้าร้อย กับคนที่เป็นสิบล้านสิทธิ์มันต่างกันกี่เท่าล่ะคุณลองหารดูสิ มันมันจะทำให้คนที่อยู่ในระบบเนี่ยได้เงินน้อยลงเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า มันจะมีการจำกัดสิทธิ์ไหมในอนาคตไม่มีครับใครทำได้ทำนะแต่ต้องไม่เกิดจากการลงทุนเพราะว่าเราจะกีดกันเรื่องพวกนี้เอาไว้ นะครับเราต้องการให้ทุกคนได้แบบเสมอกัน โอเคนะฮะเข้าใจเนาะตรงนี้
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ นะครับวันนี้ทุกคนรวยจริงๆครับวันนี้อูจ่ายค่าคอมไปเยอะมากนะครับเมื่อเอ่อเฉพาะเมื่อวานวันเดียวเนี่ยคำนวณไปล้านกว่าบาท <laughs> ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็มีคนรับรายได้สูงสุดเนี่ยแสนกว่าบาทในหนึ่งวัน สุดยอดมากครับธุรกิจนี้ผมบอกเลยยินดีกับทุกคนด้วยจริงๆนะฮะสำหรับคนที่ได้รับเงินนะครับนี่สองเดือนสี่ทุ่มกว่าแล้วนะ ทุกทุกคนครับมีอะไรจะคุยกับผมอีกไหมครับ <laughs> ไปนอนกันเถอะ นะเดี๋ยวโดนบ่นอีกว่านานจัง นะ โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วก็ ผมเชื่อว่านี่คือธุรกิจที่ดีที่สุดของพวกคุณทุกคนนะครับอย่าลืมนะฮะโปรโมชั่นที่มันยังอยู่มีค่ากับพวกคุณมากเพราะเรากำลังปูปูพรมแดงให้คุณเดินบังคับให้คุณสำเร็จขอให้ใช้โปรโมชั่นนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดก่อนถึงวันจันทร์นี้นะ <laughs> นะครับ ยิ่งดีนะแต่ว่าวันจันทร์เนี่ยน่าจะมีประกาศว่าเราจะหมดเมื่อไหร่ นะพร้อมทั้งวันจันทร์นี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องของแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วยินดีด้วยสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่รีบตัดสินใจเข้ามาเป็นผู้โชคดีอีกหนึ่งคนของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับบ๊ายบายลาไปก่อนคืนมาให้ เอ็ม ซี สวัสดี